มันกลายเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์ไฮยีน่ามีชื่อเสียงที่เลวร้ายในฐานะสัตว์กินซากแห่งสวรรณา พวกมันประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งไม่มีสอง พวกมันเป็นสุดยอดผู้รอดตายมันเป็นนักล่าขนาดใหญ่ที่มีเยอะสุดในแอฟริกาและลูกมันก็มีอัตรารอดสูงมาก เคล็ดลับความสำเร็จในชีวิตไฮยีน่าคืออะไร คำตอบนั้นเรียบง่ายและน่าแปลกใจ นั่นคือการอยู่เป็นฝูงและครอบครัวที่แข็งแกร่งไฮยีน่าความสำคัญของครอบครัว วนอุทยานเซเรนเกติตะวันตกของแทนซาเนีย ธันวาคมมีฝนตกหนักแบบผิดปกติ ตอนนี้เซเรนเกติจึงเต็มไปด้วยผืนพรมสีเขียวหนา และมีสัตว์กินหญ้ามากมายซึ่งเพิ่งกลับมาจากฤดูแล้ง ฝูงม้าลายกับวิลเดอบีสอพยพมาไกล 1,500 กิโลเมตรเพื่อมากินหญ้าเขียวขจี อาจมีวิลเดอบีสจำนวนมากถึง 1.5 ล้านตัว และม้าลายจำนวน 10,000 ตัวบนทุ่งหญ้า ไม่มีใครหิว ที่อิ่มสุดคือสัตว์กินเนื้อ แมวใหญ่ของเซเรนเกติจะท้องอิ่มในช่วงนี้ของทุกปี เพราะมีเหยื่อให้เลือกเป็นจำนวนมาก ขอแค่จับให้ได้ เพราะชอบก้มหัวและมีท่าเดินเก้งก้าง ไฮยีน่าลายจุดจึงดูไม่เหมือนนักล่าเลย ท้องขนาดใหญ่และขาสั้นไฮยีน่าจึงไม่มีความสง่างามเหมือนแมวใหญ่แต่ด้วยน้ำหนักราว 60 กิโลกรัมมันเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่อันดับ2ในเซเรนเกติรองจากสิงโตเท่านั้น และไฮยีน่าชนะแมวใหญ่ในด้านจำนวน คาดการว่ามีไฮยีน่าลายจุดในเซเรนเกติ 7,000 ตัว เมื่อเทียบกับสิงโตแค่ 3,000 ตัว และชีต้าไม่ถึง 500 แล้วขโมยที่ดูไร้พิษสงเหล่านี้มีมากกว่านักล่าที่ตัวใหญ่กว่าและเร็วกว่าได้อย่างไร นี่คือฝูงปกติซึ่งมีตัวผู้ 20 ตัวตัวเมีย 20 ตัว ผู้มันมักจะเดินทางในอาณาเขตขนาดใหญ่เพื่อหาอาหาร ขณะที่ไฮยีน่าสองตัวทักทายกันพวกมันจะยกขาหลังและดมอวัยวะสืบพันธุ์ นี่คือวิธีตรวจสอบตัวตนของอีกฝ่ายและที่สำคัญกว่านั้นตรวจสอบศักดิ์กัน จุดสำคัญตรงนี้คือใครยกขาก่อน ตัวไหนที่ยกขาก่อนเหมือนพูดว่าฉันยอมนายแล้ว ในสังคมไฮยีน่าศักดิ์ของแต่ละตัวมีความสำคัญมาก ไฮยีน่าศักดิ์ต่ำกว่าจะต้องเชื่อฟังตัวที่ศักดิ์สูงกว่า มันเป็นระบบที่ช่วยรักษาระเบียบและหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยไม่จำเป็น สถานะยังตัดสินจากเพศอีกด้วย เมื่อตัวผู้นี้เข้าหาตัวเมียมันก็ถอยหนีอย่างรวดเร็ว ตัวผู้โดนเตือนว่าใครใหญ่กว่ามัน อีกครั้ง ในสังคมไฮยีน่าตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าแกร่งกว่าและมีศักดิ์สูงกว่าตัวผู้ ตัวเมียอายุน้อยจะมีศักดิ์สูงสุด ตัวเมียศักดิ์สูงจะได้อาหารมากกว่า และจะต้องตกลูกมากกว่า ว่ากันว่านี่เป็นวิถีทางที่ฝูงจะได้ทายาทที่แข็งแกร่งที่สุด ฝูงแร้งนำไฮยีน่ามาเจอเหยื่อหายาก มันคือซากม้าลาย และมีเนื้อเหลืออยู่มาก แต่ทว่าก็มีกลุ่มอื่นได้กลิ่นม้าลายและอยากได้ส่วนแบ่งเหมือนกัน ไฮยีน่ากลุ่มใหม่นี้มีขนสีแดงเข้มกว่าอีกฝูงหนึ่ง สถานการณ์เริ่มตึงเครียด ดูเหมือนว่ากลุ่มแรกจะไม่ยอมทิ้งเหยื่อไปง่ายๆ และดูเหมือนจะมีการเผชิญหน้า และตัวเมียสีแดงขนาดใหญ่สุดก็ชูหางขึ้นมา เพื่อแสดงท่าทีข่มขวัญ ทันใดนั้นกลุ่มแรกก็จากไป ทำให้กลุ่มสีแดงได้เหยื่อไป แต่ดูเหมือนพวกมันแค่แสดงว่าเชื่อฟังเท่านั้น เพราะกลุ่มแรกยังไม่อยากจะทิ้งเหยื่อไป มันอยู่ใกล้ๆ และตอนนี้พวกมันพร้อมเอาคืนแล้ว ครั้งนี้ต้องปะทะกันแน่ กลุ่มแดงก็ไม่ยอมเหมือนกัน และพวกมันมีมากกว่า ขณะที่ความตึงเครียดเริ่มพุ่งสูง ทันใดนั้นกลุ่มแดงก็รีบจากไป ไฮยีน่าจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับพวกเดียวกันเอง พวกมันแสดงความก้าวร้าวและความยินยอมมากกว่า มันเป็นวิธีที่ดี ไม่มีใครบาดเจ็บ ตอนนี้ฝูงแรกกลับมากินเหยื่อแล้ว แต่ชัยชนะนั้นแสนสั้น ในชั่วโมงข้างหน้าทั้งสองกลุ่มยังคงทำเหมือนเดิมเพิ่มเติมอีก2 ครั้ง หลังกินอิ่มแล้วทุกตัวจะลงไปแช่น้ำในแหล่งน้ำใกล้เคียง ในช่วงฤดูฝนไฮยีน่าจะอาบน้ำวันละ2 ครั้ง ขณะที่ความร้อนช่วงเช้าเพิ่มเป็น 25 องศาเซลเซียส ก็ได้เวลางีบ ไฮยีน่ามักจะกินอาหารในตอนกลางคืนและหลับพักผ่อนในตอนกลางวัน เป็นสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของสวรรณาก็มีข้อได้เปรียบ มีแต่สิงโตกับไฮยีน่าที่มีสิทธิพิเศษในการนอนพักผ่อนแบบนี้ได้ ว่ากันว่าตอนนี้พวกมันจะไม่โจมตี ตรงใจกลางอาณาเขตของพวกมันมีโครงข่ายอุโมงค์กับหลุมอยู่ซึ่งเป็นฝีมือของหมูป่ากับตัวอากวาก ตอนนี้มันกลายเป็นแหล่งอนุบาลของไฮยีน่าไปแล้ว ได้เวลากินแล้ว แม่ตัวนี้กำลังหาลูกอยู่ มันดูทุกหลุม และส่งเสียงครางต่ำๆเพื่อกระตุ้นให้ลูกของมันออกมา ไม่ช้ามันก็ได้คำตอบ ลูกของมันยังเล็ก มันยังไม่มีจุดซึ่งเป็นลักษณะเด่นของไฮยีน่าบนตัวเลย แม่ไฮยีน่าจะตกลูกครั้งละ2ตัว แต่ว่าบางครั้งตัวที่อ่อนแอกว่าจะอยู่ได้ไม่ถึง1ปี ตัวเมียอีกตัวหนึ่งก็กำลังหาลูกเหมือนกัน แม่ตัวใหญ่เกินกว่าจะเข้าไปในโพรงได้ จึงต้องรอจนกว่าลูกของพวกมันจะออกมา แม่ทุกตัวที่อยู่ในฝูงเดียวกันจะแบ่งกันในสถานอนุบาลนี้ ตอนนี้มีลูกหมาอยู่7ตัวแล้ว ตัวนี้เพิ่งจะเกิด สีขนมันเข้มกว่าตัวอื่น ลายจุดจะปรากฏภายใน 2-3 เดือน คุณดูอายุมันได้ด้วยการกระจายของจุด เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ การเล่นเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยพวกมันฝึกกฎทางสังคม ลูกหมาจะเริ่มเรียนรู้ระบบศักดิ์และสถานภาพในฝูงของพวกมัน ตอนลูกไฮยีน่าเกิด พวกมันสมบูรณ์พร้อม พวกมันเกิดมาพร้อมฟันเกือบเต็มเหงือก การต่อสู้ภายในโพรงเริ่มต้นขึ้นแล้ว และอาจทำให้พี่น้องฆ่ากันจนตายได้ หลังกินอิ่มแล้ว แม่ไฮยีน่าจะไม่ยุ่งกับลูกทั้งวัน โดยให้อยู่ในที่ปลอดภัยอย่างสถานอนุบาลใต้ดิน การเก็บกวาดบ้านอยู่เสมอทำให้มั่นใจว่าลูกที่กำลังโตเข้าไปในอุโมงค์ได้ ทางเข้าอุโมงค์ที่เล็กและแคบจะมีความสูงเท่ากับลูกมัน มันเป็นสถานที่ปลอดภัยของลูกไฮยีน่า สิงโต แจ็คเกิล และนักล่าชนิดอื่นไม่อาจเข้าโพรงที่แคบแบบนี้ได้ พระอาทิตย์ตกแม่กลับมาให้อาหารในช่วงเย็นอีกที พวกมันร้องเรียกหาลูกอีกครั้ง มันกินครั้งสุดท้าย10 ชั่วโมงก่อน พวกมันคงหิวแล้ว และคงรีบโผล่ออกมาเพื่อจะหาแม่ ขณะที่แม่ตัวนี้จะให้นม เราก็เห็นพฤติกรรมที่ท้าทายความคิดเรื่องการเป็นพ่อแม่ของไฮยีน่า มันให้นมลูกตัวเอง แต่ก็ยอมให้นมลูกของตัวอื่นด้วย เมื่อก่อนเราคิดกันว่าแม่ไฮยีน่าลายจุดจะให้นมลูกตัวเองเท่านั้น แล้วลูกตัวนี้ก็ไปหาตัวเมียอีกตัว ซึ่งมันก็ให้ดูดนมเหมือนกัน จากนั้นลูกตัวแรกก็ตามมากินนมด้วย ดูเหมือนว่าภายในครอบครัวของไฮยีน่าที่เป็นแม่ พี่สาวหรือน้องสาว ตัวเมียจะร่วมมือกัน และให้นมลูกไฮยีน่าทุกตัวในรัง วิธีนี้ช่วยเพิ่มโอกาสอยู่รอด มันเป็นการรับรองว่าหากแม่ตาย จะมีแม่ตัวอื่นในฝูงคอยเลี้ยงดูลูกของมัน การช่วยกันเลี้ยงลูกและช่วยกันให้นม เป็นหนทางที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งรับรองว่าลูกจะรอด ลูกไฮยีน่ามีอัตราการรอดชีวิตสูงมาก พวกมันกว่า 60% สามารถรอดจนถึงปีที่2 แต่ทว่าฟ้าก็ไม่ได้เข้าข้างไฮยีน่าเสมอไป ขณะที่ฤดูฝนดำเนินไป ดูเหมือนสมาชิกในฝูงบางตัวกำลังมีปัญหา ไฮยีน่าหลายตัวบาดเจ็บที่ขา มันบาดเจ็บเพราะกับดักพวกลักลอบล่าวิลเดบีส ตามปกติสัตว์บาดเจ็บมีโอกาสอยู่รอดน้อยมาก เพราะมันไม่สามารถล่าหรือป้องกันตัวเองได้ แต่ไม่ใช่ในสังคมไฮยีน่า สัตว์ยังคงมีความสำคัญกว่าอาการบาดเจ็บ ตัวที่บาดเจ็บยังสามารถได้รับส่วนแบ่งเหยื่อได้ ไฮยีน่าศักดิ์สูงแต่บาดเจ็บนี้ยังได้ชิ้นส่วนดีๆของเหยื่อไป ที่จุดอนุบาล ขาหลังด้านขวาของแม่ตัวนี้บาดเจ็บ แต่มันยังกินอิ่มมากพอที่จะสามารถให้นมลูกของมันได้ร่วมกับแม่ตัวอื่นๆ ความผูกพันทางสังคมที่พิเศษในสังคมของไฮยีน่าทำให้สมาชิกทุกตัวอิ่มท้องและได้รับการดูแล ตัวที่ป่วย บาดเจ็บและยังเด็กจึงมีโอกาสอยู่รอดมากกว่าสัตว์ป่าชนิดอื่นๆที่อยู่ในธรรมชาติ มันคือความลับอีกอย่างที่ทำให้ไฮยีน่าประสบความสำเร็จ ในช่วงฤดูฝนที่นี่สัตว์น้อยใหญ่ในสวรรณาจะตกลูก แม่วีเดบีส 80% จะตกลูกพร้อมกันอย่างไม่น่าเชื่อภายใน 2-3 อาทิตย์เท่านั้น พวกมันจะตกลูกอยู่ตรงกลางของฝูง ซึ่งแม่และลูกจะได้รับการปกป้องอย่างดี ลูกวิลเดบีสเกิดใหม่จะเดินได้ภายในไม่กี่นาทีที่เกิด และไม่กี่วันมันจะแข็งแรงจนสามารถวิ่งได้ ม้าลายกับสัตว์กินหญ้าชนิดอื่นๆก็ตกลูกเป็นจำนวนมากในฤดูฝนที่นี่เช่นกัน แต่ไฮยีน่าจะผลิตทายาทได้ทุกช่วงเวลาของปี ที่รังอนุบาลแม่อายุน้อยตัวหนึ่งกำลังตกลูก ซึ่งอาจเป็นครั้งแรก ช่องคลอดที่ยาวและแคบมากของมันแปลว่ามันจะต้องเจ็บปวดมาก และแม่มือใหม่ตัวนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต ปกติพวกมันจะไม่คลอดในรังอนุบาลเพราะที่นี่จะมีแต่ตัวเมียซึ่งมีศักดิ์สูงสุดมาคลอดเท่านั้น แต่ตัวเมียนี้มีศักดิ์เป็นอันดับสองในฝูง มันกำลังเลียลูกอยู่แต่ไม่รู้ควรทำยังไงต่อทั้งที่สายรกยังติดอยู่กับลูก ไฮยีน่าเป็นสัตว์ซึ่งมีสายรกที่สั้นมาก และนี่มักเป็นสาเหตุให้ลูกมันตาย ตอนนี้เป็นช่วงอันตรายที่สุดสำหรับลูกมัน หากลากไปไกลเกินไปลูกของมันจะตายแน่นอน และแล้วสัญชาตญาณมันก็ตื่นขึ้น ขณะเดียวกันตัวเมียที่ศักดิ์น้อยกว่ากำลังเตรียมโพรงให้สมาชิกใหม่ สุดท้ายแม่มือใหม่ก็กัดสายรกขาด ลูกมันปลอดภัย และไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร มันค่อยๆคาบลูกตัวแรกของมัน และนำไปไว้ในโพรงซึ่งเป็นที่ปลอดภัย ลูกจะอยู่ลำพังขณะที่แม่ของมันไปหาอาหาร แม้ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ขี้ขโมยแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าไฮยีน่าเป็นนักล่าฝีมือฉกาจ ด้วยหัวใจใหญ่กว่าสิงโต2 เท่า มันจึงแข็งแรงมาก มันวิ่งได้เร็วถึง55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันจะไล่ฝูงวิลเดอบีสไปไกลหลายไมล์จนกระทั่งจับตัวที่ยังเด็กอ่อนแอหรือป่วยได้ ด้วยการร่วมมือกันเป็นทีมอย่างใกล้ชิดพวกมันจะล้มเหยื่อได้ แม้ได้ชื่อเป็นสัตว์กินซากแห่งสวรรณาแต่แท้จริงพวกมันเป็นนักล่าที่กล้าหาญและเก่งกาจ พวกมันฆ่าเหยื่อด้วยการคว้านเครื่องใน ไฮยีน่าลายจุดได้เหยื่อมากกว่า2 ใน 3จากการล่า ที่เหลือเชื่อกว่านั้นผลวิจัยแสดงว่าสิงโตมักจะขโมยเหยื่อจากไฮยีน่า ที่เกือบจริงครึ่งหนึ่งของเหยื่อสิงโตอาจจะมาจากเหยื่อที่ไฮยีน่าล่าได้ สิงโตอาจจะเข้ามาโจมตีพวกมันได้ทุกเวลา พวกมันจึงต้องรีบกินเหยื่อ ไฮยีน่าหนึ่งตัวสามารถกินได้1 ใน 3ของน้ำหนักตัวมันในการกินหนึ่งครั้ง พวกมันกินทุกอย่างของเหยื่อ ไฮยีน่าเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่สามารถบดกระดูกได้ พวกมันมีระบบลำไส้ที่ยาวกว่าสัตว์กินเนื้อส่วนใหญ่ เพื่อทำให้มันสามารถสกัดโปรตีนและไขมันออกมาจากกระดูกได้หมด ความสามารถนี้มีความสำคัญมากเมื่อมาถึงฤดูแล้ง ตอนไม่มีอาหารไฮยีน่าสามารถอยู่รอดได้โดยอาศัยของที่เหลืออยู่ นั่นคือโครงกระดูกของสัตว์ต่างๆ ภายใน15 นาทีไม่มีของเหลือ แม้แต่สำหรับแร้ง ไฮยีน่าเป็นนักฉวยโอกาสชั้นยอดซึ่งปักหลักอยู่ในสวรรณาอย่างมั่นคง มีความลับมากมายในความสำเร็จของไฮยีน่าลายจุด ความสามัคคีลำดับทางสังคมและความสามารถในการกินได้เกือบทุกอย่าง ทำให้ไฮยีน่าลายจุดมีข้อได้เปรียบมากมายเพื่อการอยู่รอด พวกมันอาจไม่ได้เป็นสัตว์ที่สง่างาม แต่ในหลายแง่มุม เป็นมันไม่ใช่สิงโตที่เป็นสุดยอดในทุ่งสะวันนา